สวัสดีครับ JTC Titanium นะครับ วันนี้นะครับเรามาส่งงานอีกครั้งนะครับ กับ Honda Civic fe นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เทอร์โบครับ ติดตั้งท่อ JTC คันนี้ลูกค้าเลือกใช้ท่อไส้เงียบนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับผม เสียงเงียบมากเลยครับ อันนี้คือเร่งเร่งเครื่องอยู่นะครับ เสียงเสียงแบบว่านุ่มมากนะ ตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการนะครับ ลูกค้าเป็นผู้หญิงนะครับคันนี้ Civic fe ท่อ JTC สูตรเงียบครับ งานตรงรุ่นนะครับ ดัด ซี เอ็น ซี นะครับ คันนี้ใช้ปลายคาร์บอนนะครับ ปลาย Akrapovic สวยงามครับผม ส่งงานอีกคันครับ Civic fe ท่อ JTC ครับผม สนใจติดต่อเพจ JTC ได้เลยนะครับ